ตอบแชทบ่อยแน่นาบ่คือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถบรรทุกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะมา อ่าต่อ ปลั๊ก สายไฟใหม่ด้วยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นช่างนะ ผมไม่เป็น แล้วก็ขับมาตั้งหลายปีจริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำมันเท่าไหร่หรอก บางทีก็ ขาดเส้นหนึ่งก็ต่อ จริงๆก็เคยทำบ้างในบางครั้ง แต่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆรับชม แต่รอบนี้เราเป็นยูทูบเบอร์เนาะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆรับชม ว่าเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วเปลี่ยนยังไงเพื่อ เป็นความรู้นะครับสำหรับน้องใหม่เผื่อใครจะได้ มีประสบการณ์ทำแบบนี้บ้าง คือมันพังอ่ะ อ่า ตัวเนี้ยเนี่ยหักมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือโฟล์คลิฟต์โดนด้วยหาง อาร์ ที เค รุ่นนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นกี่รุ่นหรือเป็นทุกรุ่นไหม เขาจะทำยื่นออกมาเพื่อที่จะให้เรา ต่อสายลมมือเสียบตัวตัวเนี้ยผมเคยซ่อมมาแล้วลมลมเนี่ยก็ล้วงมือไปต่อตรงนี้ได้เลย แล้วส่วนเป็นปลั๊กไฟ ก็จะยื่นมาอย่างนี้ แล้วเมื่อวานเขาพลาดนะครับ งาโฟล์คลิฟต์นะฮะโดนพังเลยหักนะฮะ แล้วมันบี้ด้วยนะครับ มันบี้มากเลยแล้วก็ผมก็ตีอัดเข้าไป ตีอัดเข้าไปแล้วก็เชือกมัดวิ่งไปเพชรบูรณ์จบงานมาเที่ยวหนึ่งก่อนเพื่อเอาตัวรอด ในตอนนั้นก่อน แล้วเราก็ไปสั่ง นี่ตัวนี้ สี่ร้อยสี่สิบบาท เขาจะให้มาทั้งยางครอบข้างหลังแบบนี้ นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฝาปิดล็อกนะ ฝาล็อก ล็อกตัวนี้ เขาบอกมันเป็นฟิลิปแท้นะ นี่นะก็ตามเขาอะ จะให้มาทั้งปลั๊กแบบนี้ แล้วก็จะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต่อ รูไหนไปยังไงมายังไง นะ ถูกหรือจะผิดยังไงเดี๋ยวมาติดตามรับชม เดี๋ยวจะทำให้ดู ก่อนอื่นก็รื้อก่อน เรือนเก่าก่อนที่ผูกไว้ ถอดออกเกะกะ ตัวนี้ถ้ามีลมดันออกอย่างเงี้ย ต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแน่ๆเลย แต่มันยังไม่มีผลอะไรก็ใช้ไปก่อน ใครมาให้วะเนี่ย ป่วนนะครับ จะบอกว่ามาช่วยก็คงไม่น่าจะได้ช่วยเท่าไหร่นะ <laughs> ตัวป่วน <laughs> ติดมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบเลี้ยงนกก็ sun conure เนี่ย ถือว่า ตอบโจทย์นะครับ ฉลาดนะครับ แสนรู้แล้วก็ติดคนเลี้ยงนะฮะ เอาเอาไป ก็ใช้มือได้เลยนะ อาหารป้อนไปแล้วนะ ขวบหนึ่งแล้วนะครับ น้องก็จากที่เป็นส้มเขียวเหลืองนิดหน่อย ตอนนี้ก็จะออก เหลืองเยอะและเต็มละ เขียวแทบจะไม่มีแล้วนะ หนึ่งขวบ ของเราเลี้ยงบินอิสระนะครับ ไม่มีการขีบปีกนะ บินแล้วก็กลับมาเองได้นะครับ แล้วก็บินไปไม่กลับมาประมาณสามสองตัวแล้ว เอ๊ะ กินไม่ได้นะ กินไม่ได้ กินไม่ได้ ตัวป่วน เดี๋ยวเราลื้อนี่ต่อ พังพังพังเนี่ยมันจะดึงออกไหมเนี่ย เพราะว่าเรา คือเราอะพยายามแบบ ตีอัดให้มันถึงนะเพราะมันงอ หน้าตาเขาจะประมาณนี้ นี่ที่เราซื้อมาเปลี่ยนก็คือชุดนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟ มี หลายอย่างเลยนะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ ถอย เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันใกล้เคียงกันไหม อย่านะมารวย อืม ตัวนี้มันมีน็อตตรงนี้ ตัวนี้มันไม่มีน็อตตรงนี้ ตัวนี้มันมีน็อตด้านข้าง ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดตัวเนี่ย ต้องเปลี่ยนทั้งสาย นะ โอเค ผมว่าเปลี่ยนทั้งสาย แล้วเบ้าอ่ะ ทำไมจะเอาเบ้านี้เข้าไปได้ ใช้เบ้าเดิมได้ปะ เท่ากันไหม แท้ ถ้า ถ่ายรูปไว้นะ มันก็จริงๆเอามาเปลี่ยนทีละเส้นก็ได้นะครับ แล้วก็ ยัดเข้าไปยัดเข้าไป แล้วก็ดูอันเก่า แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งก็ ถ่ายรูปไว้เดี๋ยว ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้เราจะได้รู้ว่าทรงไหน เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน ทรงนี้เหรอ เข้า ใช่ไหมทรงนี้ ใช่ทรงนี้ มันจำยากนะ แล้วอ่านภาษาอังกฤษ จริงๆเขามีสีบอก ผมอ่านไม่ออกหรอก อืม ภาพหนึ่งกันเสีย อ่ะเราถ่ายรูปไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าถามจริงๆมันมี ตัวข้างๆเนี่ยเขาเขียนบอกอยู่แล้วนะ นี่อะไรแบล็กอยู่ไหน มันก็ไม่ได้เขียน ไม่ซะทีเดียว ว่าจะถอดมาหมดเลยเพราะว่าอะไรแล้ววะผมจะเอาตัวนี้ด้วยไงแต่ถ้าเรา แต่ผมเคยเห็นช่างไฟคนหนึ่งแกต่อแกจะจะตัด จะตัดและเหลือปลายอยู่ตรงนี้ เอาไว้ดู อ่ะมาทำการรื้อ กันเลย เออเจ็บเจ็บไอ้มารวยห้าน้ำกัดหูอีก จะกัดหูดิเจ็บมานี่กัน มารวยอยู่บนหัวนะครับตอนนี้ กัดหูด้วยนะอย่าไปยุ่งกับกล้องกล้องพ่อแพง นี่ยุ่งตรงนี้มันมีที่ ไปละ ลื้อก่อนถ่ายรูปไปนะ เราจะได้จำว่าสายอะไรอยู่ตรงไหน ตัว มีสายดิน ดินก็คือสีดำ ไฟหรี่ไฟถอย อ้าวอันนี้น็อตพังแล้วต้องตัดสาย ปลั๊กเส้นหนึ่งเนี่ย เพื่อนรู้ไหมว่ามันแพงมากนะ เขาจะซ่อมเอานะไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนซะทีเดียว ซ่อมเอา สีแดง สีแดงไม่หลุด ตั้งใจไม่ได้มา สีแดงสนิมกิน ดีแล้วแหละที่ตัดสินใจเปลี่ยนเพราะว่ามันมันเก่ามากแต่ตอนนี้จะเอาออกจากปลั๊กได้ยังไงแค่นั้น เดี๋ยวเราไปเอากรรไกรมาไล่เก็บปลายกัน เราเอากรรไกรนะครับปอกให้ทองเห็นอ่าทองแดงแลบออกมาสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ยัดไปตามรู แนะนำให้มองอันเก่านะครับ บางทีช่างที่เขาต่อก่อนหน้าเราอาจจะไม่ได้ทำตาม สายสีที่เขาเขียนมาในปลั๊กก็ได้ จริงๆในปลั๊กเขาก็จะมีสี black blue เบอร์อะไรของเขาเนี่ย อ่ามีตามสีอยู่แล้ว แต่ถ้าเอาให้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมบอก ช่างคนเก่าเขาไม่รู้เขาต่ออันไหนแบบไหนเนาะเราดูจากปลั๊กเก่าดีกว่า ชัวร์กว่าแล้วก็เอาไปออกเขตทองแดงนิดนึง แล้วก็เอาแหย่เข้าไปรูรูขันน็อตให้แน่น แล้วก็ลองดึงดู ร้อย ก็เราอ้างอิงจากรูปนะครับ รูปที่เราถ่ายไว้นะ เป๊ะหมดเลย มันก็อยู่อย่างนี้ เหลืองแดงเทา เขียวเหลืองแดงขาวโอเคสรุปว่าถูกต้อง ก็ใส่เข้าไปคืนตัวนี้ แบบ ต้องเอาไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามันจะมียางปิดยางว่าจะเปลี่ยนอันนี้ลืมนะ <laughs> ลืมใส่ ยางเดิมก็ได้นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ปิด จะใส่น็อต ผมว่าจะไม่ใช้น็อตเดิมอะน็อต แหวน น็อตเดิมมันเป็นอันใหญ่ ใส่น็อตเดิมป่าวะ ถ้าน็อตเดิม เปลี่ยนตัวเมียเปลี่ยน ลองดูดิมันเขางาม เออได้อยู่เอาใช้น็อต น็อตขนาดน็อตเปลี่ยนน็อต เอาตัวเมียมันไปใส่ตัวนึง เปลี่ยนหัวน็อตแล้วกัน เอาได้ ใส่แหวน การขันน็อตเนี่ยถ้าให้มันดีมันต้องใช้แหวน ทุกรอบนะครับสองตัวก็ยังดี มันช่วยได้หลายอย่างนะ ของเราใส่ตัวเดียวเพราะว่าเอาตามอะไหล่เก่า มันก็มีข้อดีข้อเสียนะตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมเอาเหล็กเนี่ยมาดัดให้มันตรงเพราะว่าเขาชนพวกรีบชนแล้วมันงอเนาะผมดันออกมา ให้มันเป็นรูปร่างรูปร่างตรงๆเหมือนเดิม ตัวนี้ต้องมีที่ปิดนะครับ ไม่มีอันตรายมากนะครับไฟช็อต เราจะปลั๊กเดิมปิด ที่สำคัญทำเสร็จแล้วก็ต้องลองนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่พอทำเองได้ครับถ้าเรายังไม่กล้าทำเราไม่ลองทำเราก็ไม่รู้ ด้วยที่ภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกเราก็ใช้วิธีนี้เลยถ่ายรูปจำเอา หรือหรือบางคนช่างนะผมก็ยังเห็นเขาตัด เขาตัดแล้วเขาเอาโคนเดิมไว้อะถ้าจะเปลี่ยนอะ ทั้งชุดนี่หลายพันนะเพื่อนๆถ้าซ่อมตัวไหนได้ก็ซ่อม เอาให้แน่นเลย เอาให้แน่นไปเลย แน่นยัง ย้ำตัวนี้หน่อย กันน้ำ กันโดนเหล็ก เรียบร้อย นี่เราเหลือแค่เสียบ จะใส่ได้ไหม ไอ้ยะ โอ้แน่นอน เหลือลอง มันก็อยู่อย่างนี้ ตอนนี้เหลือลองไฟ